สวัสดีครับ อัลติสตัวไฮบริด 1.8 Entry เข้าใหม่ปี 19 นะครับ คันนี้บอกเลยว่าราคาดีราคาถูกนะครับ ซื้อได้เลยนะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้สีเทาดำราคาอยู่แค่ 510,000 บาทนะครับอัลติส 1.8 นะครับ ตัวไฮบริดนะครับ คันนี้สีเทาดำสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมสวยบอกเลยรถงานประวัติศูนย์แท้นะครับ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ว่าความเดิมความสวยเป็นยังไงนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแม็กแท้แม็กเดิมแม็กอลลอยจะได้เป็นแม็กตัวสีบรอนซ์เงินนะครับล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังดิสเบรกสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟฟ้าถึงน้ำมัน เปิดน้ำมันถึง 24 กิโลลิตรนะครับ เปิดน้ำมันถึง 24 กิโลลิตร สภาพสวยเดิมนะครับ ไฟหน้ารมดำด้านในเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถสภาพสวยแบบนี้นะครับ ใครหารถอัลติสสักคันที่แบบว่าเน้นประหยัดนะครับ คันนี้เลยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับโฉม new ตัวช่วงล่าง TNGA นะครับช่วงล่าง Double Wishbone แล้วก็จุดศูนย์ถ่วง TNGA นะครับ ก็เรียกว่าการเข้าโค้งต่างๆมีระบบช่วยนะครับในการเข้าโค้งให้เข้าโค้งแบบนิ่มนวลขึ้นนะครับ เกาะถนนยึดเกาะดีขึ้นนะครับ สีสันผิวรถก็ได้สภาพเดิมเหมือนใหม่เลย ฝากระโปรงเดิมสีสันผิวรถสภาพเดิม รถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีต่อตัวรถไม่มีจมน้ำนะครับ ประวัติศูนย์แท้เช็คได้เลยนะครับ ที่มาที่ไปรถนะครับ ตัวนี้อย่างนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าตัวนี้ที่เป็น Entry นะครับนี่เห็นไหมตัวกรอบนี้มันจะไม่ใช่สีดำด้าน มันจะเป็นตัวโครเมียมเห็นไหมครับกรอบโครเมียมพร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วนะครับกระจังหน้าตัวด้านชนตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ สีดำเงาสภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หูจับต่างๆ ได้เป็นสีที่โครเมียมนะครับสปอร์ตแบบนี้นะครับ ราคานะครับจากปกติจะอยู่ประมาณ 559,000นะครับ วันนี้เป้ขายเบาๆนะครับ เอาไปแค่ 510,000 เท่านั้นนะครับ <coughs> จาก 549,000 เหลือ 510,000 นะครับ รถปี 19 สภาพสวยสภาพคุ้มเลยนะครับ เรียกว่าก็เอาใจนะครับ ก่อนปีใหม่เนาะก็ให้รถสวยๆไปใช้กันนะครับ ราคาดีน่าโดนน่าซื้อนะครับ กระจกรอบคันเนี่ยติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วนะครับ ครบเลยและของกระจกเนี่ยก็คือกระจกเดิมนะโตโยต้าเดิมนะครับ ภาษีพรบไม่มีขาดต่อให้ครบ แล้วก็ตัวออปชันนะครับ ดีไซน์สวยแบบนี้นะครับ ผมให้ดูนะ เปิดปุ๊บนะครับ ดูด้านในเลยนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ ปี 19 นะครับ น่าจะเป็นรถปี 19.20 นะ รถปลายปีนะครับ ปี 19 แท้ๆนี่แหละเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะครับ จอมีให้แอร์ออโต้สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอนแบบนี้นะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆนะครับ นี่แผ่นเพจปี 19 เห็นไหมครับ หัวนงหัวน็อตเดิมเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ ใครอยากได้รถ อัลติสไปใช้สักคันนะปรึกษาเป้ได้เลยนะครับ แอดไลน์มาทักมาหาได้ เป็นอาร์สภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้นะครับ สนใจ ติดต่อหาไปได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับคันนี้สภาพเดิมสภาพสวยนะครับสภาพเดิมสภาพสวยคอนโซลนะครับเป็นตัวบุนุ่มแบบนี้นะครับมีแอร์แบ็กให้ครบนะครับมีแอร์แบ็กให้ครบเลยนะครับเบาะด้านหลังเป็นสีดำเนาะเป็นสีดำเอนได้นะครับเอนพิงนั่งได้สบายนะครับกว้างโปร่งมีแอร์ด้านหลังให้2จุดคอนโซลเป็นสีดำทั้งหมดนะครับตัดตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แล้วก็รถเนี่ยเพิ่งจะรถคันนี้เพิ่งล้างแค่น้ำเปล่านะครับล้างแค่น้ำเปล่าเท่านั้นเลยนะครับ ไฟเบรกต่างๆนะครับไฟถอยต่างๆก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับไฟเบรกเป็นแบบ LED และ Guiding นะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ทางขวา Parking Sonar มีให้ครบๆนะครับเปิดฝาท้ายดูนะครับ เปิดฝาท้ายดูนะครับ สปอตเป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับตัวถังบอดี้โครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับ แม็กนะครับตัวนี้ได้แม็กแท้ด้วยไม่ใช่แม็กล้อกระทะนะแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับตัวถังซีลต่างๆเดิม เดิมนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ รถเดิมๆสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับคันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ราคาดีน่าโดนน่าซื้อนะครับ 510,000 ผ่อนงวดละประมาณ 8,000 ถึง 9,000 นะครับอันนี้คือแบบฟรีดาวน์นะครับ สมัยที่มีมาให้ครบนะแตะล็อกปลดล็อกได้ตรงนี้นะครับด้านในนะพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังอย่างดีนะครับพวงมาลัยเดี๋ยวไปซ่อมให้ใหม่นะก็มีลอกนิดหน่อยปกติธรรมดานะครับนี่มีลอกนะ รุ่นนี้ปกติเป็นอาการประจำรุ่นเขาจะมีพวงมาลัยลอกนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับเดี๋ยวบิวให้นะครับ รถนะครับเพิ่งเข้ามาเนาะก็มีแค่ล้างน้ำอย่างเดียวนะครับคอนโซลตรงนี้จะได้เป็นสีดำเงาพร้อมกับเส้นสปอร์ตสีบอลเงินแบบนี้นะครับกระจกเป็นสวิตช์3ทางก็คือล็อกกระจกแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะ เลขไมล์อยู่ที่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่นะครับ100,000ประมาณโดยประมาณนะครับ คันนี้นะครับ 140,000 โลนะครับ 140,000 โลเท่านั้นนะครับ FM AM Bluetooth มีให้ครบเลยนะครับนี่จอ Connect แบบนี้นะครับ Air Auto สภาพเดิมสภาพสวยนะครับเป็นมือไฟฟ้านะครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับสภาพสวยสภาพเดิมเลยนะครับสวยน่าใช้ใครหาอยู่นะครับประวัติศูนย์ยังอยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่ก็ครบเลยเห็นไหมครับครบเครื่องนะครับ คราวนี้จะพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับเอกสารคันนี้ก็นี่ครับมาจาก ซินเจติกออโต้นะครับ122แรงม้าเบนซินไฟฟ้าปี 19นะครับคอนโซลบุนุ่มสภาพสวยกริบนะครับ เกียร์นะครับผมบอกเลยนะว่าได้เกียร์ก็คือมีเกียร์ออโต้เนาะ เกียร์ออโต้นะครับโหมด EV ก็ได้โหมดแล้วก็โหมดใดก็เลือกได้ครบเลยนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับว่าด้านหน้าออปชันมีอะไรบ้างเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับด้านหน้าเครื่องนะครับ ฝากระโปรงสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับสตาร์ทติดง่ายแบบนี้นะครับสภาพเดิมคานงคานหน้าเดิมเดิมเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ รถสภาพเดิมสวยเลยนะครับ สภาพเดิมเดิมนะครับหัวน็อตต่างๆ เดิมนะครับซีต่างๆ สภาพเดิมแบบนี้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ รถนะครับคันนี้นะครับเป็นตัวไฮบริดนะเป็นตัวไฮบริดนะครับตัว Entry นะครับปี19รถโครงสร้างเดิมๆสภาพเดิม ไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะครับรถงานประวัติศูนย์แท้จากไทโอลิกนะครับใครสนใจคันนี้ add ไลน์มาหาเป้ได้เลยฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 ถึง 9,000 นะครับรถบอกเลยว่าคันนี้แกะตูดให้ละเอียดแล้วทุกอย่างเลยโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนรถสวยน่าใช้นะครับคันนี้จากไทโอลิซินเจติกนะครับออโต้นะครับฟรีดาวน์นะครับ ก็บอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 ถึง 9,000 เท่านั้นนะครับ รับนะครับบริการจัดไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านทั่วไทยไปได้หมดเลย สนใจคันนี้ add ไลน์มาทักมานะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ